ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ หลงลีครับ รับบทเป็นพี่ไนท์ครับ
เย
เย้
้
สวัสดีครับ ผมอาร์มครับ รับบทเป็นไมค์ครับ
ครับ
เย้ สวัสดีครับ ผมม่อนนะครับ รับบทเป็นพี่เปอร์ครับ
เย้สวัสดีครับผมพักนะครับผมรับบทเป็นหมอกันฮะ
เย้
เย้
เย่เย่เย่มา
เย้ทุกคนเลย
สวัสดีครับ
ไป
ผมท็อปนะครับรับบทเป็นตั้มครับ
เย่ ยัง
เย้
เย้
ตั้มครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมคริสมอนครับ รับบทเป็นต้นกล้าครับ
ครับผม
เย้
ค่ะเป็นไงบ้างเดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้ว
ครับก็เป็น EP สุดท้ายที่มันค่อนข้างไวมากๆนะ
ไวมาก
ครับ
ไวมากก็
ใจหายแวบเลย
วับวับแวบวับวับ
ใจหายแวบเลยคือแบบมันมาถึง
เออ
EP สุดท้ายไวมาก
ใช่ครับมันก็เป็นบทสรุปของทุกๆคู่
อืม
ครับ
ใช่ครับ
แล้วแหละก็ผมเองก็ยังไม่ได้ดู
เออยังเรายังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
เซอร์ไพรส์มาก
ไม่มีใครได้ดูเลยครับ
เซอร์ไพรส์ไหมปกติเราจะได้ดูก่อน
เซอร์ไพรส์มาก
ครับอันนี้พร้อมกัน
แต่ว่าไม่ได้ดูพร้อมกันเลย
กันเลย
ครับผม
ใช
ครับ
่
เอา feedback แต่ละคู่เป็นยังไงเอาจากแบบว่าพี่หลงกับน้องอาร์มก่อนเพราะว่าเหมือนว่าคู่เราจะเริ่มลงตัวแล้ว
ครับ อ่า
ครับผมก็ได้รับกระแสที่ค่อนข้างดีครับ ที่คู่กับน้องอาร์มก็เหมือน
ครับ
ต่างคนต่างช่วยผลักดันกันดีกว่าครับผมถึงแม้ว่าหลงอาจจะเคยทำงานมาก่อน แต่พอมาเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยก็เหมือนเรานับหนึ่งไปด้วยกันครับผมก็เป็นการนับหนึ่งที่ยังคงดีอยู่เสมอครับสำหรับหลง
น้องอาร์มเป็นไงครับ
ครับผมโอ้โหก็แน่นอนอยู่แล้วว่าชื่นใจอยู่แล้วว่าได้ feedback ต่างๆจากแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าแบบเออเล่นกับพี่ลงว่าแบบอาจจะมีแบบเคมีนู่นนี่นั่นเข้ากันได้บ้างก็มาจากแฟนคลับที่คอยแบบว่าพูดบอกมานะ support เราอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออชื่นใจดีฮะครับ
support เรา
อ่ะพี่ม่อนพี่พักอะไรยังไงมันแบบมันยังเหลืออยู่อีกหนึ่งอยู่คุณแม่ยังไม่ปลื้มอยู่เลย
ครับผมก็เรียกได้ว่ายังเหลือปมให้มาแก้กันใน EP สุดท้ายวันนี้ฮะ ก็ดีใจครับที่มาถึงวันนี้แล้ว แล้วก็เป็นวันที่ทุกคนจะได้ดูพร้อมกัน
ครับ
ก็กระแสก็ดีครับ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบเปอร์กันนะครับ
ใช่
เป็นตัวสร้างสีสันทำให้แบบว่าออกมาแล้วมีรอยยิ้ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นที่ฮือฮามาก เวลาเดินเข้ามาเรียกหมอ หมอครับหมออะไรเงี้ยทุกคน่ก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแหมคำพูดเขาแบบติดหู
นี เสียงนำมาแล้ว
หรือว่าคือฮาซีนหวานของพวกคุณ
ผมว่าซีนหวานน่าจะฮือฮามากใน EP 10 ด้วยฮะ
เอ
นุ้ย
เฮ้ย
ครับผม
อ
อุ้ย
นี่คุณ spoil ปะเนี่ย
ผมให้เลย
ให้พี่ม่อนขายบ้างดีกว่ายังไงซีให้พี่พักแบบขายมาเยอะละให้พี่ม่อนขายบ้าง
อืม ครับ
ผมว่าในตัวละครเปอร์กับกันที่ทุกคนได้ดูมาตั้งแต่
ครับ
EP 1 จนถึง EP 9 เนี่ย
อืม ครับ
อาจจะมองว่าส่วนมากแล้วเขาจะเป็นแบบว่าลุกกะล่อนแล้วก็แบบว่าดูไม่มีดราม่ามาก
อืม ครับ
แต่ว่าพอมันขยับไปเรื่อยๆ ก็จะมีมุมที่แบบว่าเปอร์กับกันก็จะมีมุมที่ด
ดราม่าครับผม
ราม่าด้วยใช่ครับ ก็อยากให้ไปติดตามเพราะว่าใน EP 10 เนี่ย
อืม
กันกับแม่เปอร์ก็ยังไม่ได้เคลียร์กันให้มันกระจ่างก็จะเป็น EP ที่ต้องมาดูกันว่าจะขมหรือว่าจะหวานนั่นเอง
มันหวานแน่นอนละแต่มันอาจจะขมต้นหวานปลาย
รู้ได้ไง
อ่า
เอ้ย
ติดตามครับผม
พี่ดูแล้วเหรอ
พี่เล่นมาแล้ว
จะไม่ดูแต่ว่าเล่นสิ่งนั้นมาเอง
เล่นมา
มา
หักมุม
โอ้โห
ก็ไม่นี่ไงผมถึงบอก
หรือว่าน้ำตาจะท่วมเหรอวันนี้
นั่นไง
บ้านะ
ก็ให้มันจบแบบดีๆหน่อยละกัน
ครับผม
มาคู่ friend zone บ้างดีกว่า
อุ๊ยอุ๊ย
เขาจะข้ามเขตแดนกันได้หรือยังคะ
อ่ะผมบอกอย่างนี้นะ
ครับ
พี่ม่อนพี่พักเขายังมีปมให้แก้ใช่ไหม
ครับ
ของคู่เราไม่มีปมแล้วฮะ
เฮ้ย
รอสอดเลยครับ
เฮ้ย
รอสอดเลย
เพราะไม่มีปมไง
เราเล่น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 ก็อย่างที่บอกว่า EP นี้เป็นบทสรุปของคู่ผมครับ
ครับผม
ใครลุ้นอะไรแล้วก็เดี๋ยว
เรียกได้ว่า
มารอดูกัน
คุณน้ำหยดลงหินหินจะก่อนหรือยังคะ
คือตอนเนี้ยเป็นตอนที่ผมรอมานานมาก
อุ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วไง
เพราะแบบมันสักทีผมว่าไม่ใช่ทุกคนเอ้ย
มัน
ไม่ใช่แค่ผม
เออ
ไม่ใช่แค่ผมที่
ที่รอ
ลุ้นกับตั้ม
อือฮึ
เพราะว่าผมตัวผมเองที่ผมเล่นผมก็คิดเหมือนกันว่าทำไมมันซื่ออย่างงี้วะ
เออ
ซื่อจนบื้อนะฮะ
เราจะมีโอกาสเห็นมากกว่าจับมือกับฟังเสียงหัวใจอะไรอย่างงี้ป่ะ
คือตอนนี้ลองจับ
เออ
ไม่จับมือจับใจเลย
อ๋อจับใจจับใจ
ไม่นัดกันเลย
เรียกได้ว่าคุณจะแบบมีโอกาสข้ามหรือเปล่า
ผมว่าอยากให้ทุกคนไปติดตามครับแต่ว่านกเราที่เล่นมาแล้วอะไม่อยาก spoil เลยอะ
อุ้ย
ต้องมารอดูใครที่รอคู่ผมก็เดี๋ยวก็รอดูคืนนี้แหละครับ
ครับผม
เป็นไงคะเพราะว่าแบบทำงานร่วมกันจนเรียกว่าวันนี้มันจะแบบส่งท้ายตัวละครกลับคืนสู่นิยายแล้วแบบ
ครับผม
มีอะไรยังไงอยากพูดกับตัวละครของเราไหม
ก็อยากจะขอบคุณพี่นายนะครับที่ทำให้หลงได้มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ได้ให้หลงได้ไปใช้ชีวิตแบบวิศวะ ได้รู้จักความรักที่มันซื่อสัตย์ได้รู้จักความรักที่มันดีๆ แล้วต้องขอบคุณตัวน้องไม้เองด้วย ที่ส่งให้ความรักของครั้งเนี้ยของพี่ไนท์อ่ะมันค่อนข้างสมบูรณ์แบบครับถึงแม้ว่าตอนแรกๆมันอาจจะ
เล่นตัวหน่อยมา
นิดนึง
สำหรับไม้นะ
อาจจะมีอะไรที่ทำให้แบบว่าติดใจนิดหน่อย
ครับ
แต่ว่าพออะไรลงตัวแล้วเนี่ย ความรักมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะ
ใช่
มันก็พอแต่ปลายทางมันก็มีความสุขเหมือนกันแหละครับ
น้องอาร์มลาอยากบอกอะไรกับไม้บ้าง
ครับก็จริงๆแล้วต้องขอบคุณไมค์เหมือนกันนะเพราะว่าไมค์เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับตัวผมเองด้วย เพราะจริงๆแล้วในชีวิตผมอะผมก็ไม่มาเคยทำปากงุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
อ่ะลองทำดูสิ
จนพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบแซวกันว่าแบบเออเนี่ยตอนซีรีส์ on น่ะตอนเล่นเรามานั่งดูเรา คือตอนเราเล่นน่ะ เราไม่รู้สึกว่าเราทำเลย แต่พอเรามานั่งดูกันอย่างเงี้ยก็แบบเอ๊ะทำอีกแล้วเอ๊ะฉากนี้ออกทำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่า
เพราะว่าเราอยากทำปากนี้กับพี่หลงหรือเปล่า
มันก็อาจจะเป็นไปได้ นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออต้องขอบคุณไม้ด้วยที่สำหรับอะไรใหม่ๆที่ตัวผมเองยังไม่เคยทำนะจนได้ออกมาเป็นไม้ณจุดๆนี้ครับผม
อ่ะพี่ม่อนพี่พักยังไงพี่พักก่อนกับหมอกัน
อ่ะ
ครับผมก็สำหรับผมก็อยากขอบคุณหมอกันครับที่ ส่งผมให้ถึงจุดนี้ แล้วก็วันนี้ผมก็จะส่งหมอกันเข้าสู่นิยายแล้ว แต่ว่า ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ผมก็อยากขอบคุณพ่อเขตกับแม่แนทมากครับ
ครับ
ที่
ให้โอกาส
ให้โอกาสผมแล้วก็สร้างซีรีส์นี้ขึ้นมาครับ มันดีใจมากๆครับ แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้ทุกคนได้ดูไปพร้อมเรา มันมาไกลมากครับ แล้วก็อยากขอบคุณ partner ครับ ขอบคุณพี่ม่อนฮะที่
ครับ
เดินมาด้วยกันแบบ โอ้
นาน
ตลอดเวลาที่เราเดินมาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งที่เราเล่นด้วยกัน ก็ขอบคุณเปอร์ที่เข้ามาในชีวิตหมอกันครับ แล้ววันนี้ทุกคนก็ เรามาส่งหมอกันกลับตัวละครกัน ก็ขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากครับที่คอย support Doctor's Mine ของพวกเรานะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ไทยนะครับหรือว่า international fans นะครับที่ always support us นะครับ คือขอบคุณมาก ๆ ดีใจมาก ๆ วันนี้เราจะมาดูตอนจบไปพร้อมกัน แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีรอยยิ้มกับ Doctor's Mine ครับ
พี่ม่อนล่ะค่ะ
ก็สำหรับผมนะครับก็
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับที่ให้โอกาสผมให้โอกาสน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เข้ามาแสดงในซีรีส์เรื่องนี้นะครับถ้าไม่มี ผู้ใหญ่ผู้กำกับนักเขียนบทพี่ๆตากล้องทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าก็ไม่มีทางที่จะเกิดซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นนะครับในสำหรับตัวเปอร์เองก็เป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนน้องของผมก็ทุกวันผมก็ใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาทั้งหัวเราะทั้งเสียใจทั้งร้องไห้ผมคิดว่าเปอร์ก็จะเป็นตัวละครหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยจดจำเขาไปแล้วก็มีความทรงจำดีๆร่วมกับเขานะครับก็ขอบคุณด้วยครับ
ครับ
อ่ะสำหรับพี่ม่อนล่ะสำหรับตั้มกับต้นกล้าที่แบบว่ามาเพิ่มสีสันในเรื่องนี้
จะบอกว่า เป็นอะไรที่ไวมากครับเหมือนผมกระพริบตาแล้วเหมือนกับว่า มันตอนที่10แล้วอะ
อืม
ผมอยากขอบคุณทุกคนเลยครับทั้งเบื้องหลังและเบื้องหน้าพ่อเขตแม่แนทแฟนคลับทุกคนครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า
จริง
Doctor's Mine เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆครับแล้วก็อยากขอบคุณตั้มด้วยครับถ้าผมไม่ได้เล่นเป็นตั้มผมไม่รู้ว่าทุกคนจะได้เห็นผมในเวอร์ชันนี้หรือเปล่าด้วย
อืม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
พี่ม่อนล่ะค่ะ
สำหรับผมนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกคนเลยครับที่ยืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็ที่ยังไม่ได้มา แล้วก็ขอบคุณเบื้องหลังนะครับพ่อแนท เอ้ยพ่อเขตแม่แนทเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
อ่าหลอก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 
สำหรับผู้จัดทุกคนนะครับแล้วก็แฟนๆนะครับไม่ว่าจะเป็น international fan หรือว่าไทยแฟนนะครับ
อืม อืม
ก็ที่คอย support พวกเราแล้วก็ขอบคุณที่คอยจับมือพวกเรา พี่ๆอ่ะจับมือพวกเราแบบ
อืม
เนี่ย
ก้าวสู่อุปสรรคทุกอย่างในการถ่ายหรือว่าตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายออกงานอะไรก็แล้วแต่ครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
เรียกว่าวันนี้จะมีแฟนๆมาเนอะแต่ว่าวันนี้จะต้องมีโชว์ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแน่นอนครับมันมีเซอร์ไพรส์ที่เราเตรียมไว้ให้แฟนๆได้เห็นแน่นอนอยู่แล้วครับ
นี่ ครับผม
ครับ
จะเป็นแบบโชว์ของคู่แต่ละคู่ด้วยไหมมีโอกาสไหม
มีโอกาสแน่นอนใครที่
แน่นอน
อยู่
อยู่
ครับ
แล้ว
ตรงนี้มีโอกาสแน่นอน
ครับ
แน่นอน
ครับ
มีแน่นอนครับ
ครับ
เออเรียกว่าแต่ละคู่จะมาแบบไหน spoil โชว์คู่ของแต่ละคนหน่อยสิ อ่ะให้แบบสามคำก็ได้ค่ะพี่หลง พูดเรามันจะมาแบบแนวไหน
อ่า
ตามซีรีส์ครับ
เอ้ยโอเค
โอ้ยครับผม
อ่ะพี่ม่อนล่ะ spoil สิ
ผมอะครับ
กำลังเลยกำลังคิดเลย
ใช่
กำลังคิดเลยเมื่อกี้
เว้ย
สนุกมากแล้วกันครับ
อืมสนุกมาก
อ่ะพี่ท็อปล่ะ
อ่ะ เพื่อนหรือเปล่า
เอ้ย
เอ้ยแล้วสรุปเป็นเพื่อนหรือเปล่า
โอ้โห
เพื่อนอยู่แล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เออเออ
ไปลุ้นในซีรีส์ดีกว่า
สามคำสามค
ต้องรอดูต้องรอดูต้องรอดู
ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะให้แบบขอบคุณแฟนๆอีกทีหนึ่งสำหรับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยววันนี้มันก็จะแบบคนที่ไม่ได้มาในงานวันนี้อยากให้ฝากแบบช่วยกันแบบปั่นเทรนด์แล้วก็ชมสดหรือว่าไปชม uncut ด้วยพี่หลงค่ะ
ครับผมก็ หลงอยากจะขอบคุณจริงๆนะครับแบบขอบคุณมากๆเลยถึง ทั้งแฟนชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับที่ support เรามาโดยตลอดตั้งแต่ EP เริ่มตั้งแต่ teaser
ครับ
จนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายของตัวละครในทุกๆตัวในซีรีส์ Doctor's Mine ครับ อยากขอบคุณจริงๆ ถ้าไม่มีแรง support จากทุกคนเนี่ยก็ หลายๆ คนก็คงไม่ได้เห็นความน่ารักของแต่ละคู่ในเรื่อง
ครับ
ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ ก็ มันเป็นอีกแรงกำลังใจหนึ่งที่ทำให้หลงแล้วก็น้องๆพี่ๆทุกคนเนี่ยมีกำลังใจในการที่แบบว่าอยากใช้ชีวิตต่อในวงการนี้ดีกว่า
ครับอืมอืมอืม
ไป
ครับ
ครับแล้วก็
กันต่อ
แต่สุดท้ายมันผมอยากหาคำที่มันมากกว่าคำว่าขอบคุณแต่มันไม่มีแล้วอะมันแบบ
ครับ
ำ thank you พี่ thank you
thank you อะไรครับเนี่ย
อ๋อ ก็ขอบคุณเลย
ครับผมจะขอบคุณจริงๆครับที่เอ็นดู
ครับ
พี่ไนท์แล้วก็น้องไมค์จนถึง EP สุดท้ายครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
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 แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
เอาเลย
แต่
ไม่รู้
เหรอ
ขอบคุณไว้ก่อน
ขอบคุณ
เออ
ก็คือพูดไปก่อนเลยนะฮะ
พูดไว้ก่อน
มัดมือชกอะไรเงี้ย
พูดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
เดี๋ยวมาเอง
อ่ะฝากให้แฟนๆช่วยปั่นแท็กหน่อย อ่ะน้องอ้ามฝากหน่อย
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเวลาเดิมนะครับผม 4 ทุ่ม 45เริ่มปั่นเทรนใน X ได้เลยนะครับช่วยช่วยกันนะปั่นปั่นเทรนด้วยกัน
ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะพี่พักฝาก inter fan หน่อยไหมคะ
ครับผม ครับ
ครับผมก็ thank you so much for always supporting Doctor's Mine นะครับผมก็ we so appreciate that you support us and play trend like 9 weeks, and this is the last week that we gonna play trend together, so play trend on X together, and thank you very much for everything. Thank you for your gift. Thank you for supporting. ขอบคุณมากครับ And we not end here, so we have a fan meeting. Just stay tuned for the fan meeting and you can come join every country that we go, and thank you so much ครับผม
ครับ
ครับ
เรียกว่ามันก็เทรนดีมาตลอด week นี้เผื่อจะส่งท้ายหน่อยไหมมีแบบบนบานขออะไรกันบ้างไหม
ไม่บ่นนะฮะไม่นอนเลย
เผื่อจะ
ไม่นอนเลย
คืนไม่นอนเลยปั่น
ไม่นอนไม่นอนดีกว่า
วันนี้ว่าไม่นอนเลย
อย่างเดียว
ก็คือจะนั่งปั่นกันเลย
เรียกได้ว่าวันนี้แบบว่าถ้าเกิดมันแบบอยู่ในระดับที่พอใจจะมีอะไรแบบ spoil แฟนๆบ้างไหม
ก็เอาอย่างนี้ดีกว่า พวกเราก็เดินมาถึงวันรับปริญญากันแล้วนะครับผมถ้าสมมุติว่าเทรนไปถึง
ครับ รับปริญญา ครับผม
อันดับเท่าไหร่ดีวันนี้
เอา
มองกันไว้
โอ้โห
โหจริงๆผมไม่หวังอะไรมากเลยนะ
ขอเป็นเลขเดียว
ขอเป็นเลขเดียว
เลขตัวเดียวเลขตัวเดียว
เลขตัวเดียว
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 ถ้าพวกเราได้เลขตัวเดียวครับ
ครับผม
พวกเราก็จะดีใจมาก
อ่า
ครับผมทุกคนจะได้รับความดีใจ
แล้วเราจะได้ความภาคภูมิใจ
ทุกคนก็ได้รับความภาคภูมิใจกลับไป
ความภาคภูมิใจ
ไปฝากพ่อ
ความชื่น
กลับไป
แม่
ใจ
บ้านกลับไปทั่วหน้า
เราจะมีรูปแบบรูป spoil หลุดใน กองมาปล่อยบ้างไหม
มีแน่นอนครับ
มีแน่นอนครับ
คือจะบอกว่าทีมงานเตรียมไว้หมดแล้ว
แน่นอนครับ
ใช่ครับ
ทุกรูป spoil มีหมดแล้วฮะ ก็ถ้าเลขตัวเดียวปั๊บ
ก็คือลง
ปั๊บ
รูปหลุดปุ๊บเลย
เลย รูปหลุด
ใครรูปพี่ม่อน
รูปหลุด
มีรูปทุกคนเลย
รูปหลุด
ไม่ไปถึงรูปพี่
รูปหลุด
รูปพี่มีแน่นอน
หลุดไหม
หลุดแน่นอน
หลุด
ครับผม
โอเคขอบคุณทั้งหมด
คร
ครับผมัขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
ครับ